เลือกทำในสิ่งที่สำคัญจริง ๆ เพราะชีวิตเราไม่ได้ยืนยาว รู้ไหม ทุกวันนี้เรามักจะยุ่งกับเรื่องเล็กๆ จนลืมว่าชีวิตมันสั้น เราเลื่อนมือถือทั้งวัน ตอบข้อความไม่หยุด ทำงานที่ไม่รู้ทำไปทำไม จนวันหนึ่ง เราอาจมองย้อนกลับมา แล้วถามตัวเองว่า แล้วสิ่งสำคัญจริง ๆ เราได้ทำหรือยัง ผมเคยอ่านเจอประโยคหนึ่ง เรามีเวลาเหลือแค่พอสำหรับสิ่งที่สำคัญ แต่ไม่มีเวลาสำหรับทุกสิ่ง มันทำให้ผมเริ่มตัดหลายอย่างออกจากชีวิต ไม่ใช่เพราะมันไม่ดี แต่เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ ถ้าวันนี้คุณเลือกโฟกัสเพียงไม่กี่เรื่อง เช่น ใช้เวลากับคนที่คุณรัก ทำงานที่คุณเชื่อว่ามีความหมาย หรือดูแลสุขภาพของคุณ คุณจะรู้สึกว่าแต่ละวันมันคุ้มค่ามากขึ้น เพราะสุดท้ายไม่มีใครรู้ว่าเราจะเหลือเวลาอีกกี่ปี แต่เรารู้ได้ว่าวันนี้เราจะใช้มันไปกับอะไร แล้ววันนี้คุณเลือกทำในสิ่งที่สำคัญจริง ๆ แล้วหรือยัง